นี่ได้กำหนึ่งหมดแล้วค่ะคะน้ารอบสุดท้ายละ เสร็จแล้วค่ะ ผัดผักคะน้าปลาเค็มปลาอินทรีนะคะปลาอินทรีที่แม่ดื้อทอดมาจากเมืองไทยก็สองปีแล้วเนาะติดโควิดไม่ได้กลับไทยเลยค่ะชิ้นนี้ชิ้นสุดท้ายละ เดี๋ยวแม่ดื้อก็จะทานข้าวนะคะเนี่ยกินข้าวหมดเป็นหม้อนะเพราะว่าปลาเค็มชิ้นเนี้ยก็จะกินมือนะคะเอามือขยำเลย เพราะว่ากินปลาเค็มเนาะถ้าใช้มือกินมันจะฟินและอินมากนะแม่ดื้อพูดเลย มาทานข้าวเช้ากับแม่ดื้อนะคะ แล้วก็คะน้าปลูกเองความภาคภูมิใจ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะข้าวผัด แม่ดื้อไม่ได้ผัดข้าวผัดแบบนี้นานมากๆเลยนะคะได้ผัดปีละครั้งเฉพาะช่วงที่มีผักคะน้านะคะเนี่ยค่ะเสร็จแล้วผักจากสวน เดี๋ยวจะให้พี่ดื้อทานนะแล้วก็จะไปแบ่งใส่ตู้เย็นนะเวลาจะกินก็ใส่อะไรนะใส่ไมโครเวฟอะค่ะ